หวัดดีพ่อแม่พี่น้องพะนะ เบิ่งดูเบิ่งดู เจ้าเบิ่งข่อยปลูกดู ข่อยบ่มีแนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ไปหาซื้อกระถางมา มาปลูก เอาก็พอได้เด็ดอยู่เดะล่ะกะเพรา บ่มีแนวเฮ็ดเด้อ มาหาถ่ายรูป เฮ็ดเท่านี้ล่ะบ่ปลูกหลายดอก กระถางก็สิเอามาปลูกอยู่ สิปลูกอันนั้น ผักบุ้ง ไปซื้อดินมาใส่อีก เห็นบ่เห็นบ่ เว้ย สวนหย่อมน้อยพะนะพะนะ คือบ่พี่น้อง ซุมมีที่หลายบ่ปลูก ซุมบ่มีอยากปลูก ปลูกแม่งใส่กระถางนี่ล่ะโลด มันบ่ขึ้นก็รกห่ามันถิ่มโลด มันอันใดมันตายก็ดึกมันถิ่ม ปลูกซื่อๆ ปลูกซื่อๆคลายเหงา เอาห่าแดกดากคนเสียงอีหยังอีกน้อ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศ มื้อนี้ ยามช่วงแลงๆ ออกมาเก็บภาพซุมบักหมา หมาตัวนี้คือหมาฮีโร่ มันซอยเด้ มันซอยยายต้อย มันซอยยายต้อยหยังบัดนี้ ไปตักบาตรมันมีหมา ขี่รถกลับมา บักหลานี่เห็นบ่ มานี่ มานี่มา เร็ว มาเร็ว มานี่ มา มานี่ มานี่ ไอ้หนวดมา หายาย มาไงไอ้หนวดผู้พิทักษ์รักเธอ หนาวเนาะเป็นแต่อีโตนมันอยู่โอ้ยคันจับได้นี่ข่อยสิเอามันไปใส่เสื้อกันให้หมดทุกโตเลย หาอะไรลูกหาอะไร หืม สูหาหยังซุ่มหาสู โอ้มึงนี่เนาะ นี่ละหมาซุ่มนี่ละคันเฮาใส่บาตรมานี่ตักบาตรมานี่มันสิแล่นออกมาทางหลังวัดทางพู้นน่ะ ตรงข้ามนั่นล่ะ มันสิแล่นมาเต็มอยู่หน้าบ้าน บัดนี้มีมื้อหนึ่งใส่บาตรมื้อวันที่ 1จำได้ท่านว่า มีหมาซุมอยู่ข้างทางมันไล่กัด มันอุบกันกัดแหม เฮาก็ขับรถมอไซค์อยู่ หลานก็นั่งอยู่ทางหลัง หลานว่าน่ะ อีกบ่ประมาณจัก บ่ ห้วย คันแม่นจอดรถมันกระโดดสักใส่คอ ใส่ขาเฮาพู้นล่ะ บัดนี้มีหมาซุมนี้ล่ะ มันเล่นอยู่นำเขา สองตัวหนึ่งกระโดดใส่เฮา กระโดดใส่ยายต้อย อีกโตหนึ่ง มีหมาสามโต หมาบักโตก่อเหตุหั้นน่ะ เป็นตาซังเด้พี่น้อง กระโดดคาบคอ กระโดดคาบคอ กระโดดคาบคอให้อีกโตหนึ่งมากัด สิมากัดเฮา มีอีกโตหนึ่งเด้อบาดเนี่ย โตหนึ่งนี่เป็นหมาวัด หมาวัดที่ไปเล่นนำหมาสองโต พอมันฮู้ว่าหมาสิกัดเฮาเท่านั้นล่ะ หมาโตนั้นมันไล่บ่เซา มันสูนหลาย มันกระโดดคาบคอแหม หมาอีกสองโตนั่นล่ะ โว้ย ฉันก็แล่นหนีแตกออกจากกันแล้วเว้ย อ้าว สูเอ้ย เลี้ยงสู สูก็มีพระเดชพระคุณนำยายอยู่ตั่วนี่วะ แห้งแล้งเด้อพี่น้อง มันก็ฮู้จักความอยู่ นี่ล่ะเขาว่า เอาข้าวให้หมากิน หมามันยังฮู้จักความเด้ อันนี้ปลูกหยังวะติ ปลูกก็ได้กินอยู่ หอมก็พอได้ใส่อยู่ ก็มันสิแห้งแล้งหลายนี่บ่แม่นหยังเด้นี่ ไปเบิ่งในคลิปเขา เขาว่าให้เอาซันไลต์มาใส่มาหด บ่ให้มีเพลี้ยพะนะ ยายต้อยก็มาเพลี้ยอย่างดีค่ะ ตั๋วเทใส่บัดนี้ ที่จริงบักเขือต้นนี้เนี่ย สิมีหน่วยแล้ว โดนหยังวะติ โดนซันไลต์ เจ้าของเอามาใส่เอง ยุบเลย ต้นกะเพราปกติสิเต็มนี่เลย บาดนี้ซันไลต์กะแดกซั่นล่ะครับ แดกผักข่อยจนหมดออบยอบ นี่นะ ผักอันนี้ก็หัวตั้งแต่ป่ง ผักอีตู่เอาไปกินละสามเทื่อแล้ว เห็นน้อยๆจั่งซี้ ได้ใส่แกงอยู่เด้ล่ะ แกงหน่อไม้ อันนี้บักพริก เกิดหน่วยแล้ว สี่ห้าหน่วยแล้วเด้พี่น้อง เห็นบ่ อันนั้นบักตะไคร้ ก็เลยว่าที่ตรงนี้นี่สิไปเอาขี้ดินมาใส่ในกระถาง กระถางปูนนี่ล่ะ สิปลูกผักอีก สิปลูกอัน พวกโหระพาบ่วะ ก็พอได้กิน รอดตายคืนมาเนี่ย ใบกะเพรา อากาศพี่น้อง แฮ่งหนาวแฮ่งเย็น เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศแห้งแล้ง ส่ำนี้เนาะคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้ะ ยายต้อย พอเป็นกำลังใจ